สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกุมครับ โชคลาภ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านครับ ที่ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามนะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ แนะนำแอปกองสลากพลัสครับ ลอตเตอรี่ออนไลน์ ถูกกว่าซื้อง่าย โอนไว จ่ายเต็มกองสลากพลัสนะครับ อ่ะ ลัคนาราศีกุมนะครับ วัน ที่ สิบหก มีนาคมในวันพุธนะครับ นะเห็นไหม พุธ ทับลัคพร้อมพฤหัสมาเป็นคู่เลยเขาอยู่ด้วยกันแบบนี้นะ สวยงาม สี่กับห้า เด่นมาก ลัคนาราศีกุมสวย โชคลาภประจำวันก็ดี เพราะอะไร พระจันทร์เล็งลัค พระจันทร์เล็งลัคเห็นไหมสวยงามเลยนะครับ ถือว่าใช้ได้นะ แล้วดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวที่เรียกว่าพระจันทร์อยู่บ้านของอาทิตย์นะ ราศีสิงห์เป็นบ้านของอาทิตย์พระจันทร์มาอยู่ดาวโชคลาภประจำวัน มาอยู่ที่เรือนการเงิน นี่เป็นตำแหน่งอุจจวิราชนะครับ แล้วดาวเจ้าเรือนการเงินก็คือพฤหัสก็กลับมาอยู่ที่ตัวเองนี่ถือว่าใช้ได้ พระราหูดาวประจำตัวก็ดีครับนะถือว่าโยกกับอาทิตย์นะโยกกับดาวอาทิตย์นะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ อ่ะทีนี้ สี่กับห้าถือว่าสวยนะดาวประจำตัวก็คือดาวราหู ก็ดูดี อ่าบวกดาวอาทิตย์บวกดาวจันทร์นะ หนึ่ง สอง สี่ ห้า แปดเลือกได้เลยถือว่าเป็นสวยเรียกว่าเป็นดาวที่ตีออกมาเป็นตัวเลขแล้วสวยงามสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภาพรวมลัคนาราศีกุมดูดีนะ เป็นลัคนาราศีที่เขาเรียกว่าแคล้วคลาดปลอดภัย สองสาม ปีที่ผ่านมานะครับถ้านับระยะเวลาเนี่ยมีช่วงติดขัดมีปัญหาอะไรเนี่ย ไม่ถึงครึ่งปีนะสามปีที่ผ่านมานะลัคนาราศีกุมเอาตัวรอดได้เพราะอะไรราศีธาตุลมรู้หลบเป็นปลีกรู้หลีกเป็นหางนะดวงชะตาเดินในตำแหน่งที่ดีเป็นช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวอย่างแท้จริงนะ สามสี่ ปี อนาคตถัดไปก็ยังดีไปอีกไม่ต้องกลัวนะลัคนาราศีกุมถือว่าใช้ได้เลยครับนะเป็นลัคนาราศีที่เรียกว่า กลางๆไปจนถึงก็เรียกว่าดีมากๆเพราะว่าเป็นจังหวะที่ดวงไม่ตก นะจังหวะดวงไม่ค่อยตกดวงไป ได้เรื่อยๆได้ดีๆโดยเฉพาะปีนี้จะเป็นปีที่เด่นเรื่องการเงินที่สุดลัคนาราศีกุมนะถามว่าราศีไหนรวยสุด ก็ต้องบอกว่ากุมนะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับงั้น สิบหก มีนาคมนี้ก็มีลุ้นกับเขาเหมือนกัน สี่ ห้า ทับลัคนาถูกไหม แล้วก็ดาวประจำตัวก็อย่าทอดทิ้งเขา เลขแปดนะสี่ ห้า แปดก็ได้ถ้าเป็นสองตัวก็เป็นสี่ ห้านะครับอีกคู่หนึ่งก็คือ หนึ่ง ห้า สอง สี่นะคือเอามาผสมได้นะดวงกำลังดีมีโชคนะจับคู่ไหนก็มีสิทธิ์ที่เรียกว่าแจ็คพอตโป๊ะเชะมากนะครับคือดวงลัคนาราศีกุมอ่ะ ค่อนข้างดีโดยเฉพาะเนี่ยเดี๋ยวแปดเมษาดาวพฤหัสจะย้ายไปเป็นเขาเรียกว่ากระดุมพระแล้วก็เป็นเกษตรนะดาวโชคลาภ ดาวการเงินเป็นเกษตรแปลว่าโชคลาภและการเงินมั่นคง มันก็เริ่มเอาตั้งแต่สิบหกมีนานี้ไปเลยนะครับก็ขอให้ลัคนาราศีกุมมีโชคดีนะมีโชคลาภนะคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังนะซื้อเลขก็ถูกลงทุนก็ได้เงินนะครับลัคนาราศีกุม ดวงดีนะครับสำหรับสิบหกมีนาคมนี้ถือว่า เป็นเขาเรียกว่าเป็นลัคนาราศีที่เรียกว่าแหม เป็นอันดับต้นๆนะเพราะว่าดาวเนี่ย ถือว่าได้ตำแหน่งที่ดีนะครับดาวถือว่าได้ตำแหน่งที่ดีพระจันทร์เล็งลัก นะ ดาวปัตตนิคือดาวอาทิตย์มาอยู่ในเรือนการเงินแล้วไม่ได้เป็นไม่ได้มาอยู่แบบธรรมดา มีตำแหน่งเป็นอุจจวิราชราชโชคฉลกเฉลานะ แล้วก็ดาวการเงินก็คือดาวพฤหัสก็มาอยู่กับตัวไม่มีปัญหาอะไรเลยนะอาทิตย์อยู่เรือนพฤหัสอาทิตย์ก็เป็นมิตรกับครูดาวพฤหัสก็เข้ามาอยู่ทับลัคนาได้ณระองค์เกณฑ์นะณระสุริยะเรืองรังสีโสละชีวมีครบถ้วนสามองค์โสภีกุมลักษ์แม้แต่องค์เดียวยศนั้นนาพันเห็นไหมดาวพฤหัสแม้แต่องค์เดียวก็ถือว่าดีมากนะและดาวพฤหัสเป็นดาวการเงินงั้นสิ่งที่ดีมันจะเกิดขึ้นในรูปแบบไหนในรูปแบบของการเงินนั่นเองนะครับลัคนาราศีกุมนะสบายใจได้ยังไงเรื่องโชคลาภเนี่ยเล่นเขาเรียกว่าสนุกสนานนะครับเสี่ยงโชคเอาพอสนุกนะ การทำงานการสร้างเนื้อสร้างตัวนี่คือจังหวะสำคัญของชีวิตนะครับไปได้เรื่อยๆส่วนโชคลาภก็เรียกว่าเอามาไว้เป็นกำลังใจให้เขาเรียกว่ามีกำลังใจในการต่อสู้งานหนักใช้ชีวิตต่อไปลัคนาราศีกุมเป็นราศีที่ไม่ค่อยนิ่ง คิดอ่านทำอะไรปราดเปรื่องหัวไวคิดนู่นทำนี่นะมองเห็นเรื่องเงินเรื่องทองโอกาสเต็มไปหมด นะเพราะว่าดาวประจำตัวคือราหู นะรู้เท่าทันคนและลัคนาธาตุลมดาวก็ธาตุลมเนี่ยอยู่นิ่งไม่ได้ แสวงหานะแสวงหาโอกาสแสวงหาต่างๆนานาเป็นจังหวะที่ดีของชีวิตแล้วก็ต่อเนื่องยาวนาน สองสาม ปีเลยครับนะ เดี๋ยวจะทำคลิปดาวพฤหัสย้ายเนี่ยดาวการเงินย้ายเป็นเกษตรจะเป็นยังไงติดตามได้ในคลิปถัดๆไปในอีกไม่นานอีกวันสองวันจะลุยแล้วนะครับก็ขอให้โชคดีสำหรับชาวลัคนาราศีกุมและถ้าเกิดว่าจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภที่ไหน แนะนำแอปกองสลากพลัสครับถูกกว่าซื้อง่ายโอนไวจ่ายเต็มนะถูกรางวัลที่หนึ่งนะหกล้านก็ได้หกล้านเต็มๆไม่หักภาษีเลยนะหักภาษีไปเนี่ยหลายหมื่นอยู่นะนะได้หกล้านเต็มๆนะแล้วนำเงินไปมอบให้เลยถึงบ้านถึงที่ทำงานเลยนะสะดวกแบบไหนเลือกได้นะครับหรือจะโอนเข้าบัญชีธนาคารก็ได้เลยถูกรางวัลเล็กรางวัลน้อย โอนเข้าบัญชีธนาคารได้นะการันตีภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ในความเป็นจริง สองสาม ชั่วโมงเนี่ยนะสี่โมงเย็นปุ๊บเนี่ยนะ เผลอๆไม่เกินทุ่มมาได้เงินแหละ นะครับและได้เต็มด้วยนะไม่หักเลยนะไม่หักภาษีเลยถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวเนี่ยบางทีเนี่ยหลักพันเนี่ย ภาษีโดนไปหลักร้อยเหมือนกันนะครับก็อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีนะในการซื้อสะดวกด้วยซื้อง่ายอยู่ในแอปโทรศัพท์มือถือกด นะกดเลือกเลขได้ดั่งใจเพราะอะไรสลากเนี่ยมีเป็นล้านใบครับ นะเลือกเลขได้อย่างเขาเรียกว่าสนุกสนานสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับก็ฝากไว้แอปกองสลากพลัสลิงก์สมัครอยู่ด้านล่างนี้นะครับคำใต้คำอธิบายนี้เลยนะครับลองกดเข้าไปดูนะครับก็แล้วก็ลองไปศึกษาดูนะครับการใช้งานง่ายครับนะสะดวกสบายนะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านสำหรับชาวลัคนาราศีกุมครับแล้วก็ จะมีท้ายคลิปที่จะแนะนำ คอร์สโหราศาสตร์ไทยนะครับเปิดสอนโหราศาสตร์ไทยออนไลน์วันอาทิตย์ใครสนใจอยากจะศึกษานะครับเรียนกับสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติมีใบรับประกันนะจบแล้วมีใบประกาศนียบัตรให้สนใจ ก็อยู่ด้านล่างเช่นเดียวกันลองไปศึกษาดูแล้วก็ชมคลิปท้ายต่อไปอีกสักนิดนึงครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับขอประชาสัมพันธ์ครับเปิดคอร์สโหราศาสตร์ไทยครับภาคเบื้องต้นและภาคพยากรณ์นะครับรูปแบบการเรียนมีทั้งชั้นเรียนและออนไลน์นะครับสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับศูนย์ หก สาม สอง สี่ หนึ่ง ห้า หก เก้า สาม นะครับหลักสูตรโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นครับหกเดือนนะครับเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับทุกวันอาทิตย์นะ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็ต่อด้วยหลักสูตรภาคพยากรณ์นะครับ หนึ่งพัน บาทเหมือนกันหลักสูตรหกเดือนเหมือนกันนะครับทุกวันอาทิตย์นะครับต่อกันเลยครับ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เริ่มเรียนวันอาทิตย์ที่สามเมษายนนี้นะครับก็ สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติวัดราชนัดดารามนะครับผ่านฟ้าราชดำเนินนะครับก็ติดต่อตามเบอร์ที่ให้ไว้ซึ่งเป็นเบอร์ ไลน์นะครับก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดกลุ่มไลน์แล้วดึงท่านที่สนใจในเข้ากลุ่ม ภาคเบื้องต้นกับภาคพยากรณ์แยกกันนะใครที่ไม่มีความรู้พื้นฐานมาเรียนภาคเบื้องต้นก่อนปูพื้นฐานให้แน่นนะครับส่วนท่านที่ อ่านดวงได้ทายดวงเป็นแล้วมาเรียนภาคพยากรณ์เพื่อเสริมเขี้ยวเล็บเสริมเทคนิคการทำนายนะครับก็ ลอง ทราบข้อมูลเบื้องต้นตามนี้นะครับ รูปแบบออนไลน์ก็จะเป็นแบบนี้เนาะเรียนผ่านกลุ่มไลน์นะครับวิดีโอคอลนะครับแล้วก็คนที่เข้ามาในห้องเรียนก็สามารถเขียนได้จดได้อะไรนะครับ ก็ ประชาสัมพันธ์ไว้สั้นๆนะครับ ติดไว้ติดต่อเข้ามาแล้วก็รายละเอียดจะอยู่ใน ในไลน์นะครับ ก็ขอขอบพระคุณครับ